w ว r ร์ w ไวด s เว็บสปอตดัภูมิใจนำเสนอ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพินนะคะไม่ต้องตกใจเสียงเขาจริงๆนะคะแต่แค่ว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะคะมันเหลือเท่านี้จริงๆแต่ยังอยากจะแต่งหน้าให้ดูกันอยู่นะคะวันนี้เล่นกับของใหม่เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นไอพาเลตเป็นปัดแก้มเป็นเซตติ้งสเปรย์จาก Urban เบเคเป็นรองพื้นจาก b บู o ูคือของใหม่มันวนเข้ามาในช่วงของ Spring Summer เยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอามาลองแต่งเป็นลุกที่เชื่อว่าสาวๆแต่งตามกันได้แน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ตกใจไม่ดูเอ,อะอะไม่ดู็รลุนางโชว์จนเกินไปยังไงก็เดี๋ยวไป ก็ดูรีวิวข้าวของใหม่ไประหว่างทางด้วยค่ะเ hey! ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจกับสิ่งนี้อย่างแรกที่จะใช้นะคะเป็นของใหม่อย่างแรกในวิดีโอตัวนี้ Urban Decay Quick Fix Hydra Charge Complexion Prep Priming Spray Urban Decay นะคะเขาออกของใหม่มาเยอะมากเลยอะมี setting spray 3แล้วก็มีเอ,อ prepping spray 2 prepping spray มันก็เหมือนเป็นเหมือนแบบฉีดเพื่อบำรุงก่อนตัวที่เคยเห็นอันเก่าที่เคยมีแล้วมันคือ B6 นะคะแต่คือเขาบอกว่ารุ่นทั้งหมดเนี้ยคือเหมือนปรับสูตรใหม่ใช่ปะตอนนี้เราจะไม่ใช้ B6 อันนี้เราจะใช้อันที่เป็นอันที่ออกมาใหม่คือจริงๆแล้ว2อ,อันนี้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วหลังจากที่ได้มานะคะเราจะใช้ Quick Fix ก่อนตัวนี้เขาบอกว่ามันเหมือนจะเน้นเรื่องว่าถ้าเกิดวันไหนแบบรู้สึกว่าหน้าแบบอ่อนระหวยรอยแรงไม่กินรองพื้นไม่กินพรายเมอร์ไม่รับอะไรเลยว่าอย่างงั้อนะรีเจ็คทุกอย่างก็ให้สาดลงไปเป็นขั้นแรกเพื่อ ให้ผิวมันแบบตื่นๆนิดนึงจะได้รู้สึกดีขึ้นนะคะส่วนประกอบหลักๆของเขาเนี่ยไนอาซินาไมแล้วก็โคคนัทวอเตอร์แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ที่เราไม่รู้จริงๆแล้วมันช่วยอะไรบ้างนะแต่ว่าก็วิธีการก็คือให้ฉีดให้หน้ามันแบบชุ่มๆก่อนที่เราจะแต่งหน้านิดนึงเพื่อให้แบบทุกอย่างมันโอเคขึ้นนะคะประกอบกัน <S <S เขาออกไคลเมอร์มาใหม่ด้วย3ตัวของเยอะมากอะของเยอะมากจริงอันนี้จะวางจำหน่ายจริงๆวันแรกวันที่ 10มีนานะคะม,มุมไปได้มาวันที่10กุมภาพอดีก็เล่นกันมาสักประมาณนึงแล้วละ่ะไพรเมอร์มี3ตัวด้วยกันนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ u r b a n d k นทีมีไพรเมอร์เหมือนกันแต่ว่ามาในลนักษณะหลอดเป็นหลอดบียาวๆนะคะเขาปรับสูตรแล้วก็ออกมาใหม่มี self-adjusting complexion primer เหมือนปรับสีผิวให้มันสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็มี soft focus effect แล้วก็ช่วยควบคุมความมันประมาณหนึ่งดี l i c k ก็เป็นอีกหนึ่งไลน์ของเขานะคะที่เน้นเรื่องของการแบบทำให้หน้าไม่มันตัวนี้ Chain Control Pore Minimizing Mattifying คือเหมาะสำหรับผิวมันและตัวที่มงไม่ได้ใช้มาตลอด2ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเลยนะคะยังไม่สงสัยเท่าไหร่แต่ว่าตัวที่เขา rave กันหนักๆมากๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือตัว Optical Illusion ตัวนี้คือมีหน้าที่ smoothing แล้วก็ซ่อมรูขุมขนซึ่งแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากของเราณนะตอนนี้เราใช้เขาจริงๆประมาณสักครึ่งปัม๊มอ่ะนี่กดไม่สุดนะเพราะว่าถ้ากดสุดเนี่ยจะได้ผลิต ผ่านออกมาเยอะไปมากแล้วก็เปลืองมากนะคะเราก็จะใช้ไม่ประมาณนั้นนะประมาณสักแค่นี้สีมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเนื้อมันจะเป็นเหมือนแบบทาแล้วผิวจะแบบเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่นิดนึงอะเมื่อกี้ลืมของใหม่อีกอย่างที่อยากลองเขาเพิ่งส่งมาให้ Sugar Lip Treatment Perfecting Wand ค่ะเป็นเหมือนแบบลิปบาล์มนะคะที่มาในลักษณะ แ,บบแล้วเขาก็มีปุ่มเป็นแบบเหมือนนิ่มๆตรงนี้เอาไว้แบบนวดด้วยนะคะรลมฝีปากก็ไม่รู้แหละแต่รู้แต่ว่าปาักแห้งมากต้องทาอะไรสักอย่าง <Okay. S 1> นางก็เหมือนเอาไว้ขัดไหมนิดนึงให้เลื่อนไหลเยนทาทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวันนี้ลิสติกที่ใช้คือลิสติก d r ักส t o r e ที่ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ ก็เลยควรจะทาลิปมันหรือว่าทรีทเมนต์อะไรทิ้งไว้ก่อนมันจะได้แบบซึมเข้าไปในผิวแล้วกเ็เดี๋ยวพอตอนมาทาลิปสติกนะคะปากจะได้ไม่แห้งจนเกินไปรองพื้นเป็นของใหม่ที่อยากลองไม่แน่ใจว่าเนี้ยเป็นการรีแพคเกจเฉยๆหรือว่าเป็นการปรับสูตรใหม่ทั้งหมดนะคะนี่คือ healthy mix foundation นะคะจาก b u j u a นั่นเองเอตัวนี้โมไม่ได้ล่าสุดไปสิงคโปร์มาแล้วที่สิงคโปร์ลนช์แล้วนะคะขายอยู่ในวัดสันก็เลยแบบเออพิกกลับมานะคะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างคือหมายถึงว่าไม่รู้ว่าเขามีการปรับสูตรหรืออะ หรือเปล่ามันไม่มีเอกสารประกอบอะไรมามากนักนะคะแต่ว่าถ้าใครพอจะจำได้จริงๆแล้ว healthy mix ก็เป็นฟาวเดชันอีกตัวหนึ่งที่โมเมแนะนำในกลุ่มของ drugstore เพราะว่ามันเป็นผิวดีแล้วมันก็สวยนะคะเป็นแบบคือเหมือนเหมือออกมาแล้วแบบผิวก็ดูโอเคไม่โซมปั๊มครึ่งใช้สี52บานิลาค่อนข้างขาวนิดนึงแต่ว่าด้วยปริมาณบรอนเซอร์ที่ปกติเราใช้อยู่มันก็ทำให้ทุกอย่างโอเคได้ คอนซีลเลอร์นะคะสำหรับใต้ตาจะลองที่มาด้วยกันนี่นะคะรุ่นเดียวกันเลยก็คือ healthy mix anti-fatigue concealer perfect for right now โอเคนะแต่ก็ไม่ได้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดมากนะักเหมาะก,กับใต้ตาที่ไม่ได้คล้ำม,มากแล้วก็ในวันที่แบบอาจจะแบบลุกใสๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ฟูลคัฟเวอร์จแบบปิดไปได้เลยเหมือน Naked Skin หรือว่า t ทา s h a เชฟเทปนะคะก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้แหละก็ยังไงก็อาจจะถ้าเกิดใครใต้ตาคล้ำมากๆหรือว่าจะไปใช้กับสิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้คัฟเวอร์จที่พอใจเท่าไหร่แต่ว่าถ้าวันสบายๆอย่างเงี้ยก็น่าจะ โอเควันนี้เราเลือก Naked Skin Concealer นะคะจาก Urban Decay ค่ะสี Mid Light Neutral ก่อนที่จะไปเซตทุกอย่างกันนะคะมันมีสิ่งนี้ที่ Naked Skin Concealer เอาไม่อยู่นะคะเราต้องใช้ Heavy Duty Concealer กว่านั้นขึ้นไปก็เลยจะใช้ NARS นะคะอันนี้ชื่อว่า Soft Matte Complete Concealer เป็น concealer แบบกระปุกนะคะใหม่ล่าสุดจาก NARS นั่นเองนะคะก็จะเป็น concealer ที่เขาบอกว่าคือโอเคตัวนี้มันขายดีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบตัวที่เราชอบมากๆอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้มันแมตกว่าแล้วก็มันเป็นแบบเหมือนแบบปิดสนิทกว่าแต่ปัญหาก็คือว่ามันจะแห้งนิดนึงนะคะ่ะ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่มีผิวแห้งหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการจะปกปิดนั้นอะ่ะมันเหมือนมีความแห้งอาจจะเป็นสิวที่กําลังแบบเจอยาสิวมาแล้วลอกๆอะไรเงี้ยมันจะไปเน้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่เนี่ยเป็นมนุษย์หน้ามันปกติเนี่ยยอมใจเรื่อง coverage นางอยู่เหมือนกันเซ็ตทุกอย่างด้วยฝุ่นนะคะ3 loose powder เบอร์หนึ่ง อ่ uh, Too f c e e Shadow Insurance ค่ะเปลือกตานะคะจริงๆเราอยากเล่นมากเลยยังตอนได้โพสต์ในอ n s t s t r g r s t s t y r y ไปนิดนึงนะคะอันเนี้ยในอเมริกาเนี่ยเขาแบบเหมือนแบบเรฟกันมากว่ามันเป็นอายแชโดว์ที่ดีอย่างนั้นย่ๆงยี้งงงนะคะแล้วราคาไม่แพงก็เลยออนไลน์มา ซื้อวนไปแบรนด์เขาชื่อว่า j u v i u s Place j u v i u s don't know why แล้วทำไมจะต้องเป็นแบบนางในวนนรรณคดีอียิปต์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าพาเลตแรกที่ออกมาเนี่ยแล้วคือที่คนแบบว่าตื่นเต้นกันมากๆเนี่ยเพราะว่าเหมือนกูรูชื่อดังหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาก็พูดกันว่ามันดีก็คือพาเลตนี้นะคะชื่อว่า น u b เบียนพาเลตพาเลตสีเขียวนี้นะคะซึ่งก็เป็นสไตล์แบบอันนี้เป็น i ซมโปที่เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ทำกันในแง่ของแบบสีะนะถัดมา n u b เบียนไม่รู้ทำไมถึงอัพไซส์คือซื้อแล้วถูกลงอย่างเงี้ยเหรออัพไซส์แล้วถูกกว่านะคะอันนี้ก็มีหลายๆสีที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ทีหลังอันนี้ไม่ได้ไม่น่าจะใช้ลุคนี้แล้วก็สุดท้ายที่เพิ่งออกมานะคะ อันนี้คือซารันเราจะใช้อันนี้แหละเพราะว่าเราชอบอะไรแถวๆนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเอาพี่คนนี้มาผสมด้วยอันเนี้ยได้มีโอกาสใช้อยู่ครัง้งสองครั้งแล้วเนื้อดีไหมก็ดีจริงก็ไม่เถียงเดี๋ยวสวอชให้ดูเป็นขวัญตาขวัญยายจะเล่นทำไมวะเราคิดว่าสาเหตุเนี่ยที่เขากรีดกันมากๆเนี่ยเพราะพวกสีแบบ ชิมเมอร์ต่างๆแต่เอาจริงสีมัดก็ดีนะคะคือเนื้อดีมากนะก็เดี๋ยวจะลองเอามาแบบผสมผสมแต่งแต่งกันไปก็แล้วกันสวอชตั้งนานก็อยู่ดีๆก็เช็ดเราจะใช้คุณคนนี้ฮะชาารันใช้สีนี้สีแคทซีนะไปต่อกันที่เอาคุณวันนี้ค่ะนิดหนึ่งของเจมิล่า ได้ตายอย่างที่ต้องการละไม่ได้อยากได้หนักมากวันนี้ส่วน j u v i u s Place เนี่ยคะ่ะเดี๋ยวเอาไว้มาเล่นให้ดูเพิ่มเติมอีกกันละกันนะคะเพราะว่ามันคงมีลุกให้ได้แต่งกันอีกหลายสีเพราะว่าสีที่พี่โรซี่เขาสนใจมากคือสีฟ้าสีเขียวสีม่วงสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีอย่างนี้ Tattoo liner Cat Bondi เดี๋ยวกลับมาดัดขนตา You got goof proof benefit. Uh, Tom Ford brow sculpting kit, see light. มาสคาร่าที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะไม่ได้เปลี่ยนนะ power style mascara จากญี่ปุ่น benefit hoola ใกล้หมดแล้วอันนี้ h ิ t แ a n แล้วเย่ yeah. รักกันจริงรักกันจังเออมีหน้าแล้วค่อยรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนิดนึงนะ จากที่แบบปลือและหอยต้องตกใจกับลูกผมเดี๋ยวเราจะจัดการเขาใหม่แต่ตอนนี้เราอยากจะแบบย้ำเข้าไปในไรผมนะคะเวลาปัดก็มันจะได้ไม่อยู่ดีๆมีแบบเส้นน้ำตาลโผล่มานึกอกมาบางคนแบบใช้บรอนเซอร์ใช้คอนทัวร์แล้วเหมือนกลัวปัดไม่กล้าปัดเข้าไปถึงไรผมอะคะ่ะมันก็จะไม่เกิดความต่อเนื่องขึ้นมามันก็จะดูแบบโดโดๆลอยๆองไม่รู้ไฮไลท์ไฮไลท์ก็ใหม่ cover f t s moonlight press สร้างสรร์เขื่อนแครปใช้ปัดแก้มอันนี้ค่ะของใหม่นะคะจาก Two Face เป็นปัดแก้มชื่อ Papadon Peach ีปากวันนี้ขอสเสนอ w e t and w i l d นะคะเป็นลิปสติกรุ่นเดิมของเขาเนี่ยแหละรุ่นดังของเขานะคะเหมือนที่เคยบอกคุณภาพดีสีดีถ้าคุณสามารถที่จะมองข้ามกลิ่นที่เคมิคอลไปได้แล้วก็แพคเกจจิ้งที่มันแบบกระป๋องนิดนึงแต่ว่าราคามันดีมากแล้วก็ติดทนนานแมตด,ดีนะคะก็อย่างที่บอกว่าอย่าง,ม,ง,งมุมงเนี้ยเมื่อกี้ทาลิปมันรองเอาไว้ก่อนหนชั้นแล้ว สีที่ใช้นะคะชื่อว่า bare it all นะคะก็จะได้ออกมาประมาณนี้แต่จริงๆิอย่างที่บอกนะทาลิปมันท<ม>ิ้งไว้เลยแล้วมันจะทําให้ลิปสติกกลายเป็นแบบเหมือน moisturizing l i p s t i c k อย่างที่เห็นว่ามันเหมือนโอเคเลยอะทีเดียวอันนี้เลิศเหมือนกันนะ sugar lip treatment one แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันมีอะไรอยู่บนปากก็อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่ว่าไปลองดูนะคะอยากให้ลองเล่นดูเจ๋งดีอันนี้ก็ลองครั้งแรกแล้วก็ชอบเหมือนกันถึงแม้ว่ารู้ตัวว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปนอนเพราะว่าเสียงป่วยขนาดนี้ก็ตาม เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้หน้าเราแน่นไปตลอดนะคะ setting spray ตัวที่ปกติก็เคยใช้อยู่แล้วแล้วก็ซื้อซ้ำซื้อวนมาหลายอันแล้วนะคะนั่นก็คือ urban decay all nighter setting spray เราใช้พี่คนนี้เป็นหลักแต่วิธีการเขาก็บอกว่าให้เช a k ก่อนแล้วก็ให้ฉีดห่างจากหน้าประมาณสัก8นิ้วแล้วก็ ฉีดเยอะกว่าที่เขากำหนดมันก็จะทำให้เอหน้าไม่แป้งบีเมคอัพติดทนนานตลอดคือเอาจริงบอกเลยว่าสูตรใหม่ดีกว่าสูตรเก่านะเพราะว่าเราซับหน้าจากที่ปกติแบบซับหน้าประมาณสักวันละ4-5ครั้งเลยเงี้ยนี่ซับแบบประมาณสัก2หนก็โอเคแล้วอะก็ถือว่าเมคอัพติดทนนานขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้เซตติ้งสเปรย์เราอยากให้ลองนะมันเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่น่าสนใจ ได้เป็นซินิโต้ลุกแบบนี้วันนี้ขออภัยที่แบบพูดไม่ได้มากเล่นไม่ได้มากเสียงก็มีความบุคลิกก็เหมือนกับเธออยู่แล้วเสียงก็เหมือนกับเธอแล้วไปอีกก็ไม่น่าจะดีก็คิดว่าน่าจะพอแล้วส่วนแล้วเนาะไปได้สวัสดีค่ะ